ในโลกที่ความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สร้างมืออาชีพในด้านความปลอดภัยและสุขภาพของคนทำงาน มุ่งเน้นการเรียนการสอนด้านการจัดการและป้องกันความเสี่ยงด้านอาชีวอนามัยในสถานประกอบการ และสร้างผู้นำด้านการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยในสถานประกอบการ ปัจจุบัน สังคมและอุตสาหกรรมต้องการผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ ความสามารถด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุในสถานที่ทำงาน และสร้างสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ปลอดภัย หลักสูตรของเราถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย เน้นการเรียนรู้ผสมผสานทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ด้วยการฝึกงานในสถานที่จริง และการใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อสร้างความเข้าใจ พร้อมทีมอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและกิจกรรมที่หลากหลาย เราเน้นการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ผ่านการฝึกปฏิบัติ และการใช้เทคโนโลยีล่าสุด เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกสถานการณ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นที่ต้องการในสายอาชีพหลากหลาย ตั้งแต่โรงงานอุตสาหกรรม ไปจนถึงองค์กรระหว่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การเรียน แต่คือการสร้างเส้นทางสู่อนาคตที่เปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ เรากำลังเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการเป็นหัวใจของความปลอดภัยในองค์กรทั้งระดับประเทศและนานาชาติ